เขามาทำอะไรกันเนี่ย เต็มธนาคารกันเลยครับ นี่นะ คนเยอะแยะ มากมาย เล่นได้อย่างลื่นไหลลื่นหัวแตกภาพสวยงามจริง ๆ นะครับ รู้สึกว่าแต่ละคนนี่ มีธุระกันทุกคนเลยนะครับ ไม่มีใครพาผมซิ่งรถเลยนะ ล่าสุดรถผมหงายท้องแอ่งแม่งอยู่ตรงนู้นแล้วนะครับ Full เอช ดี เปิด Ray Tracing แสงและเงา Ultra นะครับ frame rate เป็นร้อยเฟรมเลยนะ สวัสดีครับทุกคนหลังจากที่ adpok ห่างหายไปนานเลยนะครับ รู้สึกว่า adpok เนี่ยจะเอาคลิปเก่ามา rerun นะครับ ถ้าใครเป็น FC adpok แล้วก็ลองสังเกตจะเห็น adpok เนี่ยเอาคลิปเก่ามาตัดใหม่นะครับ เพราะว่า adpok ไปต่างจังหวัดมาก็เลยไม่มีเวลามาถ่ายรีวิวสเปคคอมมาอัปเดตให้เพื่อนได้เรื่อยๆนะครับ และวันนี้นะครับผมก็กลับมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทวนวันเลยแล้วกันว่าวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่เดี๋ยวเพื่อนๆเนี่ยจะหาว่าผมเนี่ยเอาคลิปเก่ามารีวิวนะครับอ่ะวันนี้วันอาทิตย์วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลานะครับ ซึ่งเป็นวันที่ผมอัดคลิปวันนี้เลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับผมคิดถึง adpok กันบ้างหรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูสเปคคอมวันนี้กันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผมคือวันนี้เนี่ย adpok มาพร้อมกับเคสของทาง Tsunami รุ่นใหม่ล่าสุด คือบอกเลยว่า adpok เห็นปุ๊บรู้สึกว่าเฮ้ยมันสวยมันดูแบบแปลกตามากๆเลย แล้วก็มันดูน่าดึงดูดสุดๆกันไปเลยนะครับเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดสเปคคอมวันนี้กันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ วันนี้ก็ adpok เนี่ยจัดหนักจัดเต็มให้เลยนะครับ เพราะว่าทั้งเคสสวยแล้วก็แบบมันดูรูปทรงยานอวกาศนะครับ adpok ก็เลยจัดสเปคแบบให้มันเข้ากันไปเลยนะครับผมตัวเคสเนี่ยมันดูดีแล้วก็แบบทรงแรงๆแบบนี้แล้วนะครับ ก็ต้องจับคู่กับสเปคคอมแรงๆด้วยนะครับ หรือว่าถ้าใครไม่ได้แบบเน้นแรงเน้นความสวยงามก็สามารถจัดได้เช่นกันนะครับ ก็ลองทักมาคุยกันนะครับ มีงบเท่าไหร่อยากได้การใช้งานแบบไหน เช่น มีงบประมาณ สองหมื่น ต้นๆ แต่อยากได้เคสแบบเนี้ยถามว่าได้ไหมได้เหมือนกันนะครับ หรือว่ามีงบประมาณหมื่นต้นๆ แต่อยากได้เคสแบบเนี้ยได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ลองทักมาคุยกันดูนะครับ โอเค วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูสเปคกันนะผมในส่วนของ ซี พี ยู จะเป็น Intel Core ไอ ห้า Gen สิบ นะครับ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ เอฟ นะครับ ซึ่งเป็น ซี พี ยู ที่ฮิตมากๆเลยนะครับ เล่นเกมหนักๆ ได้แทบทุกเกมเลยนะครับ สามารถตัดต่อสามารถ stream ได้นะ ในส่วนของเมนบอร์ดนะครับ จะเป็นเมนบอร์ด เอ็ม เอส ไอ MAG B ห้าหกศูนย์ เอ็ม MORTAR WiFi นะผมตัวนี้เป็นเมนบอร์ดที่ค่อนข้างคุ้มและหายากด้วยนะครับ เป็นเมนบอร์ดที่รองรับการอัปเกรดในอนาคตนะครับ สามารถใส่แรมได้ สี่ แถว sink ภาคจ่ายไฟเนี่ยออกแบบมาได้ค่อนข้างดีเลย สามารถใส่ ซี พี ยู ที่กินไฟขนาดอย่างเช่น ไอ เจ็ด ไอ เก้า ก็ได้เช่นกันนะครับ สามารถใส่ เอ็ม ดอท ทู ได้นะ ถือว่าเป็นเมนบอร์ดที่คุ้มรองรับ Wi-Fi ในตัวอีกด้วยนะครับ ในส่วนของแรมนะครับใช้เป็น สิบหกกิก bus สามพันสองร้อย เลยเมนบอร์ดตัวนี้ก็รองรับ bus สามพันสองร้อย ด้วยนะครับ ในส่วนของการ์ดจอนะผมก็จะเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ เอ็ม เอส ไอ นะครับ แต่ถ้า การ์ดจอยี่ห้อนี้หมดก็อาจจะสับเปลี่ยนคาร์ดรุ่นกันไปนะครับเมนบอร์ดก็เช่นกันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ของมันหายากมากๆเลยนะ ในส่วนของชุดน้ำนะครับจะใส่ไม่ใส่ก็ได้เช่นกันนะครับ เพราะว่าตัว ไอ ห้า Gen สิบ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ เอฟ เนี่ยไม่จำเป็นที่ต้องใส่ชุดน้ำก็ได้นะครับ sink ลมที่ มากับตัว ซี พี ยู ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับผมในส่วนก็ชุดน้ำก็เพิ่มความสวยงามแล้วก็ระบายความร้อนได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับต่อมาในการลงเกมนะครับก็ใช้เป็น SSD M.two ของทาง Kingston นะครับก็ช่วยให้โหลดเกมไวเปิดโปรแกรมไวลดแหลกและกระตุกขณะเล่นเกมติดตั้งเกมไวอัปเดตเกมไวอีกด้วยนะครับเอาละครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวเกมกันดีกว่าว่าจะเล่นเกมได้เร็วแรงแค่ไหนภาพสวยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราจะไปรับชมกับเคสตัวนี้กันเลยครับ มาครับเราก็มาทดสอบกับสเปคคอมสุดแรงกันเลยนะครับผมกับ ไอ ห้า Gen สิบ การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ นะปรับ Very High นะผมความละเอียดที่ Full เอช ดี นะครับซึ่งแน่นอนว่าสเปคนี้ยังไงก็เล่นเกมลื่นหัวแตกอย่างแน่นอนนะครับสำหรับใครที่กระเป๋าหนักแล้วก็ต้องการความสวยงามภายในเกมเล่นเกมลื่นไหลนะครับ นี่นะเดิน
เจมส์เจมส์เจมส์
เดินผ่านผู้คน ลื่นไหลสบายๆนะครับกับสเปคนี้ นะครับ วิ่งสวนไปสวนมานะครับ นี่ครับ คนอยู่ประมาณสี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบคนนะครับ
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับคุณ
นะครับมีรถตำรวจตำรวจด้วย เล่นได้สบายๆนะครับ ใช่ใช่กระตุกกระตุกเหมือนกันเลย
เจมส์ พี่พี่พี่สนใจผมขายหนึ่งพี่สนใจไหมครับ
มี มีใครรู้สึกว่ารถมันวับวับไหมครับเพื่อนๆ
พี่เจมส์พี่ช่วยหาดูหน้าบนชื่อหน่อยนะครับพี่เจมส์จะไม่ได้บุกครับ
ทำทำไมทำไมเสียงมันกระตุกจังเลยเนี่ยครับ อ้าวเป็นอะไรกันครับเนี่ย ทำไมถึงล้มลงได้ โอ้คุณหมอรถสวยมากเลยครับ รถเฟอร์รารี่ของนายก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โห พาเราไปซิ่งหน่อยได้ไหมครับ ฮัลโหล โอ้โห ชนกันยับเยิน
โค้ดแม่ขโมยผม
มีมีใครได้ยินผมไหมครับ
ได้ยินค่ะ
ครับผมคุณ คุณแฮมมี่
นะครับได้ยินละ
ได้ยินได้ยินอ้าว <laughs> คุณแฮมมี่พาผมไปซิ่งสักรอบได้ไหม อ่าคุณแฮมมี่เขาจะไปกับสาวๆแล้วนะครับ โอ้รถนายช่างสวยจริงๆพาเราไปซิ่งสักรอบเนี้ย ฮัลโหล ผู้บ่าวผู้บ่าวผู้บ่าว โอ้รถบินได้สวยจังเลยพาเราไปซิ่งสักคำเนี้ย โอ้รถกระบะก็สวยเหมือนกันพาเราไปซิ่งหน่อยครับ ฮัลโหล ฮัลโหลดีแม็กส้มพาเราไปซิ่งหน่อยครับ วันนี้ไม่มีใครว่างพาเราซิ่งเลยว่ะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเหมือนมีคนคุยกับเราอะ นะ เอาเป็นว่ายังไงก็เฮ้ยตำรวจตำรวจ สวัสดีครับคุณตำรวจสวัสดีครับ เขามาทำอะไรกันเนี่ยเต็มธนาคารกันเลยครับ นี่นะคนเยอะแยะ มากมาย เล่นได้อย่างลื่นไหลลื่นหัวแตกภาพสวยงามจริงๆนะครับรู้สึกว่าแต่ละคนนี่ มีธุระกันทุกคนเลยนะครับไม่มีใครพาผมซิ่งรถเลยนะล่าสุดรถผมหงายท้องแอ่งแม่งอยู่ตรงนู้นแล้วนะครับ โอ้วันนี้ก็โดนรถชนตายนะ เงินที่ไปขายหมูมานะครับ สองหมื่น บาทจ่ายค่ารักษาพยาบาลไปหมดแล้วด้วยนะ ไม่มีตังค์ซิ่งเลยนะครับเราวิ่งกันอยู่แถวนี้แล้วกันเนาะ นะโอเคประมาณนี้แหละเดี๋ยวเราไปลองเล่นเกมอื่นๆกันดูบ้างดีกว่านะครับนี่ก็สเปคนี้ก็เล่นได้สบายๆอยู่แล้วแหละเดี๋ยวเรามาเสพความสวยงามแล้วกันเนาะเผื่อใครแบบมีงบประมาณนี้จะได้สเปคประมาณไหนก็มาจัดสเปคกันให้ดูนะครับส่วนถ้าใครดูอยู่นะครับอาจจะมีงบประมาณ สองหมื่น ต้นๆไม่เกิน สามหมื่น แต่อยากได้เคสแบบเนี้ยความแรงไม่ต้องแรงมากก็ได้แบบเอ้ยเราเน้นสวยไว้ก่อนเนี่ยยังไงก็ทักเข้ามาพูดคุยสอบถามหรือว่าอยากปรับเปลี่ยนตรงไหนก็ทักมาถาม adpok ได้เลยนะครับ อ่ะนี่ครับดูโลกนี้ยังกับไซเบอร์พังเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปดู อ้าวติดอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดู กันต่อกับเกม Battlefield V ดีกว่านะครับเกมที่กินสเปคหนักๆนะครับ นี่ครับการปรับตั้งค่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลย Full เอช ดี เปิด Ray Tracing แสงและเงา Ultra นะครับ อ่ะผมจะจบเกมแล้วผมต้องรีบเล่นแล้วนะ นี่ครับ frame rate เป็นร้อยเฟรมเลยนะการ์ดจอทำงานเต็มที่นะครับ ซี พี ยู ทำงาน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บ นี่ครับเล่นลื่นไหลนะครับจับคู่กับจอ ยี่สิบเจ็ด นิ้วนี่ครับบอกเลยว่าเล่นลื่นไหลแทบทุกเกมนะครับดูครับความกว้างใหญ่ไพศาลของ map นะครับ นี่ ตามนี้เลยนะครับเล่นลื่นๆเรามีให้ชมกันแค่นี้แหละครับจบเกมพอดีนะครับ ปุ่ม บุมบุมนี่ครับถ้าอยากได้ frame rate ร้อยบวกก็ปรับกราฟิกให้ต่ำลงมานะครับ อ่า แล้วก็รีวิวสั้นๆแค่นี้นะครับ พอให้ดูเป็นหอมปากหอมคอบอกเลยว่าสเปคนี้สามารถเล่นได้แทบทุกเกมบนโลกใบนี้เลยนะครับสามารถปรับได้สูงยันสูงสุดเลยนะครับแสงและเงาสมจริงนะครับโอเคก็จะประมาณนี้แล้วกันถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ adpok ด้วยนะครับถ้าใครอยากจะสเปคคอมอยากสั่งซื้อคอมกับ adpok ก็ทักมาได้ที่เพจหรือว่าไลน์ที่ขึ้นอยู่ตามนี้ได้เลย นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวรอบหน้าแอดจะมากับสเปคอะไรก็ฝากติดตามด้วยละกันนะครับรู้สึกว่าจะมีสเปคที่รอรีวิวประมาณ สามสี่ เครื่องเลยนะครับเพราะว่าแอดไปต่างจังหวัดไม่ได้มารีวิวสเปคคอมให้เพื่อนได้ดู กันหลายวันเลยหลายคลิปด้วยนะครับเห็นเพื่อนๆแบบมาแซวกันนะครับผมแอดป๊อกลงในคลิปเก่าๆนะครับ โอเคครับผมผมไปแล้วครับสวัสดีครับ